สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะมาฮอนปุ๋ยนะครับ หลังจากเขาตากพึ่งร่ม หมาดหมาดแห้งเรียบร้อยแล้ว ความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมาทำการฮอนเพื่อคัดแยกสิ่งเจือปนออกเอาได้ฮอนมาแล้วบางส่วนนะพี่น้องเนาะ สังเกตว่าเนื้อปุ๋ยจะร่อนละเอียดนะครับ นะครับ เนื้อปุ๋ยจะร่อนละเอียดอันนี้ที่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่คล้ายๆกับอัดเม็ดคือมันกิ่งลงมาจากหันแล้วมัน มันจับตัวเป็นก้อนกลมนะครับ นะครับสามารถนำไปใส่ได้เลยเนาะ อ่ะนักเอกเขาสาธิตกับเครื่องฮอนไม้ป่ะเนี่ย อ่ามาสาธิตดูนางเอก อ่ะ วิธีฮอนก็คือจองนี่ลงมา พลิกกลับไปกลับมาโดยไม่ต้องโยกนะถ้าจะโยกก็ได้แต่ว่าการฮอนเนี่ยเขาจะพลิกให้ปุ๋ยมันไหลไปไหลมาไหลไปไหลมาแล้วมันก็ จะลอดตะแกรงนี่ออกมาเนาะอ่ะนางเอกเขาลองฮอนด้วย เห็นไหม อ่ะไปละนะมันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะการฮอน เออมันจะเป็นลักษณะแล้วก็คลิกขึ้นไป ทำตามเลย นะครับจะฮอนลักษณะนี้นะครับ นะครับก็ต้องเป็นโยกให้มันเมื่อยไปเลยเห็ดไหลไปไหลมาพลิกไปพลิกมานะครับ ส่วนที่เป็นปุ๋ยละเอียดมันก็จะลงนี่นะครับลงมาเนี่ยเห็นไหม พร้อมใช้ นะครับ เบิดแก๊สเบิดพิษเบิดยังเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับสามารถนำไปปรับปรุงดินหรือไปใส่ต้นไม้ เพื่อการเจริญเติบโตได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเป็นกับเป็นเป็นก้อนนั่นสินะ นะครับห้างกับบีบีมันจังน้อยนะครับบางทีความชื้นมันอาจจะเหลืออยู่มันอาจจะจับเป็นก้อนนะครับ เป็นแต่ซุ่มบ่ย่อยอีหลี เนี่ยคือจังสีพี่น้องนี่ อันนี้เป็นหินก่อสร้างหินภูเขานะครับ เนื่องจากว่าไอ้ ขี้งัวตัวนี้นะครับสั่งมาจากสระบุรี นะครับสั่งมาจากสระบุรีมีขี้หินเจือปนลายครับเพิ่งได้พี่น้องได้ นะครับ มีขี้หินเจือปนลายก็ต้องได้แยกออกนะครับ ถ้าเอาไปเข้าเครื่องบดนี่ รับรองว่าแขวเครื่องบดมุนแน่นอน นะครับเนื่องจากเจอหินภูเขาเนาะหินปูนนะครับ ก็เลยทำการคัดแยกออกจังสี่นะครับ นี่พี่น้อง ตะแกรงกับสั้นเดียวนะขนาดความห่าง ขนาดความห่างหนึ่งเส้นนะครับ นะครับจะเป็นเส้นจะเหลือแต่แต่อันนี้ อันสุดเป็นก้อนของลูกขี้เหล็กนะอ่ะดึงขึ้นไป หน้ามันจะลงอย่างสี่พี่น้องนะครับ มันจะลงอย่างสี่จนกว่ามันจะบ่มีแนวลงแล้ว นะครับเราจังจะตักออกนะ แต่ตักออกเราบ่ได้ถิ่มเลยตัวนี้ก็นำไปใส่คือเขาเอาไปใส่เข้าไปต้นไม้ต้นหยังเขานะครับ นี่ก็คือส่วนของปุ๋ยที่ฮอนได้เรียบร้อย ละเอียดละออดีพี่น้องนะครับ เหมาะจะได้ไปเอาไปใส่เลยบัดนี้นะครับ เอาผู้ใดสนใจทักทายเข้ามาได้พี่น้องได้สำหรับปุ๋ย นะครับนี่ เฮาหมักเฮาพึ่งเรียบร้อยแล้วครับความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องก็กำ เป็นก้อนนี้บ่เป็นก้อนนี้ก็พอดีนะครับ หมักจากมูลวัวนะครับเขาจะเอาก้อนตัวนี้ออก ไปใส่กันเหลือแต่ปุ๋ยที่เขาห่อนออกมานะเนาะ ที่มันกิ้งลงมาข้างล่างนะมันก็เป็นก้อนนี่ ก็คือไอ้มันจับตัวกันซื่อๆนะครับพี่น้องมันจับตัวกันแล้วมันก็ย่อยขึ้นเรานะครับ แต่ใส่ว่าพี่น้อง น่าใช้นะครับ เป็นปุ๋ยหมักมูลวัว พร้อมใส่นะครับซึ่งมีส่วนผสมของ <coughs> เพราะว่าจะเป็นจุลินทรีย์ต่างๆนะครับจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจาก ผักผลไม้กับหมักจากป่านะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หินฟอสเฟตนะครับพี่น้อง หินฟอสเฟตแล้วก็กรดซิลิคอนนะครับผสมอยู่ในนี้นะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เขาเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับเนาะ ปรับปรุงโครงสร้างดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับเหมาะกับไอ้ดินที่เสื่อมสภาพดินที่เสื่อมโทรม ดินที่บ่มีความร่วนซุยในตัวนะครับ ปุ๋ยนี่จะเข้าไปแทรกในเม็ดดินเฮ็ดให้เม็ดดินนั้นร่วนซุย นะครับอมน้ำได้ดีดูดน้ำดูดปุ๋ยได้ดีนะพี่น้องเนาะพร้อมกับนั้นก็เฮ็ดให้ดินโป่ง ระบายอากาศได้นะครับรากพืชได้รับอากาศก็เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตงอกงามนะครับ นี่คือลักษณะปุ๋ยที่เอาฮอน นะครับเนาะ <coughs> แต่ทำการฮอนให้มันเรียบร้อยวันนี้ ด้วยเครื่องร่อนที่เอาเฮ็ด เฮ็ดขึ้นมาใหม่ให้มันได้สีใหญ่ๆนะแต่กี้เอามือจับฮอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาจะใช้ถุงทดลองทดลองฮอนบ่เนี่ยนะครับ ได้นางเอกเขาตักขึ้นเนาะ ให้นางเอกเขาตักขึ้นแล้วเขาจะทำการฮ้อนพี่น้องนะครับ ใส่ตัวเดียวนะละ อ่า
บอกยกที่นี่เห็นมันเปียกมาตั้ง
ลูกไม่แห้งเลยผมปีเผาลงก่อน
เอาแล้วเจ้า
ก่อนหากินเท่าไหม
เจ้าของ
เอาตอนนั้นก็บนที่ลงโอ้ปิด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  โอ้นั่นน่ะ เฮ้ยเป็นแต่แนว อ่าข้างล่างนี่ก็ได้เนาะคุณน้องเอาเดี๋ยวฮอนให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวร่อนให้ดู ตกมา เป็นง่ายๆพี่น้อง มันจะรอดไม่รอดนะ หรือผมมักโยกที่ก็ได้นี่ นะ โยกที่ก็ได้ เดี๋ยวออกกำลังพอกล้ามขึ้น ไม้นั่งเอกเขาโยกหรอก เดี๋ยวเป็นมัน มาเจ้าลูกน้อยเจ้าคนอยู่ เอาดีกว่า มันจะมีเด็กน้อยไปหยอกว่ะ มันมาแรกนี่ยินเสียงได้หัวเอี้ยเอี้ยกันบ่อยมีความสุขตัวนะ อ่ะผมบอกจะโล่งแล้วนะ เหลือแต่ก่อนยังไงละ มาอย่าให้เขาตักออก นะนี่คือกรรมวิธีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับพี่น้องนะครับง่ายๆแบบใส่แบบ ผู้ปัญญาชาวบ้านเนาะนะครับ เราก็จะตักส่วนที่มัน เป็นเม็ด แข็งๆที่มันปนกับหินกับดินกับเศษไม้เศษหยังออก นะครับส่วนที่อยู่ข้างล่างก็คือเนื้อปุ๋ยตามที่บอกไปนะครับพี่น้อง เอานะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องพี่ที่นี่นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆยิ่งพอกันไหมนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับคนใจชาวทุ่งเนาะนะครับ มีอย่างดีๆก็จะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้วันสงกรานต์พี่น้องนะครับวันที่สิบสี่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เล่นเนาะย่านโควิด ลีทงเพิ่นเลยเฮ็ดปุ๋ยไว้ใส่เสย นะครับทุเรียนนางเอกเฮาได้ทุเรียนมาปลูกเพิ่มอีกแล้วแปดต้น นะครับมา เขียบ แปดต้นบ่
หัว
หมักเขียบสิบสองต้นหมักทุเรียนแปดต้นหมักสมโอหนึ่งต้นหมักม่วงสองหมักม่วงสองต้น นะครับอ่ะก็จะได้เอาปุ๋ยตัวนี้เราไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ หรือถ้ามีผู้สนใจอยากจะได้ไปใส่หัวใส่สวนใส่ต้นไม้ เขาก็จำหน่ายในราคาถูกๆนะครับพี่น้องพิเศษพิเศษนะครับ สนใจทักทายมานะครับเด้อสำหรับ
ใส่ยางใส่หน้า
ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ยางปรับปรุงหน้าโดยเฉพาะหน้าที่เขาเจ้าลอกนาดินออกไปไหมนี่ไปเฮ็ดโคกหนองนานี่ปุ๋ยสนิจะเหมาะเลย เพราะว่าการเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็คือการจกเอานาดินไปเฮ็ดคันคู่มันจะเหลือแต่ดินสั้นล่างนะครับซึ่งความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ปุ๋ยตัวนี้เหมาะเลยนะครับที่จะไปฟื้นฟูดินตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาฝากไว้พี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ท่านนี้พี่น้องสวัสดีครับ